สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมถังแตกค่ะ เป็นขนมโบราณที่หาทานได้ยากแล้วนะคะ สมัยนี้ วันนี้เราจะมาทำวิธีที่แบบเร่งรัดนะคะ ไม่ต้องหมักแป้งข้ามวันข้ามคืนนะ แป้งของเรานะคะ จะหนานุ่มแบบนี้เลยค่ะ ฟูๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันนะคะ และวิธีการทำค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนนี้คือส่วนแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ แปดสิบ กรัม ผงยีสต์นะคะ สอง กรัมค่ะ หรือว่าครึ่งช้อนชานะคะ ผงฟูค่ะ สอง กรัม เกลือ สอง กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม สูตรนี้เราใช้กะทิด้วยนะคะ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ทีนี้ไปดูส่วนของไส้นะคะ เราก็จะใช้งาขาวค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปคั่วนะคะให้หอม แล้วก็งาดำด้วยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึกขูดแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำยีสต์แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เทลงไปในถ้วยก่อนนะ เพื่อที่เราจะละลายให้ตัวยีสต์ของเราก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ คนไปคนมาให้ละลายแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ สิบห้า นาทีค่ะ ทีนี้เราไปทำแป้งกันต่อนะแป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่กระชอนตาถี่นะคะ และทีนี้เราก็ร่อนแป้งด้วยค่ะ ต่อไปก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ทำเหมือนกันเลย ร่อนแบบนี้ค่ะ เนื้อแป้งของเราจะได้เนียนๆนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ผงฟูค่ะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ ใส่ไปจนหมดเลยนะ ทีนี้เราก็เอาส่วนผสมยีสต์ที่เราผสมน้ำไว้นะคะ เทใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันทุกอย่างเลยนะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เอาพลาสติกนะคะแรปเอาไว้แบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็ไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ กะทิของเราไม่เสียนะคะ แล้วแป้งของเราก็จะฟูมากๆเลยค่ะ ถ้าเราไว้ข้ามคืนนะ ต่อไปเราไปขูดมะพร้าวกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ เราก็จะใช้มือแมวขูดแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็ไปทำการคั่วงากันค่ะ เราคั่วงาขาวนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเลยค่ะ ไฟแรงไม่ได้นะคะ งาจะไหม้เร็วมากๆค่ะ เสร็จจากงาขาวนะคะ เราก็คั่วงาดำต่อค่ะ งาดำนะคะ เราสังเกตถ้าเป็นสีเทาๆแบบนี้ก็แสดงว่างาเราสุกดีแล้วค่ะ ทีนี้ก็ปิดไฟ เราบุงาเพื่อที่จะให้งาของเราแตกนิดๆค่ะ งาของเราก็จะมีความหอมมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ งาดำก็ทำเหมือนกันค่ะ ยีๆแบบนี้ค่ะ แตกนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนผสมของไส้นะคะก็พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ ทีนี้เราก็เอางานะคะ ทั้งสองชนิดเลยค่ะ ขาวกับดำค่ะ ผสมกับน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะ แป้งของเรานะคะ หลังจากพักไว้ สี่ ชั่วโมงค่ะ สังเกตจากแป้งนะคะ ก็จะเป็นฟองๆแบบนี้ค่ะ คือยีสต์ของเราทำงานได้ดีนะคะ เห็นไหมนี่ค่ะ ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ตีแป้งไปเรื่อยๆค่ะ แป้งของเราก็จะเนียนขึ้นนะ พร้อมแล้วเราก็ไปทำการทอดกันค่ะ ใช้กระดาษเทชชู่นะคะ ปาดน้ำมันทาบางๆค่ะ แล้วเราก็คนแป้งก่อนค่ะ ก่อนที่จะหยอดนะคะ คนแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆตักหยอดไปค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ตักประมาณสองกระบวยเนี่ยค่ะ สังเกตจากแป้งนะคะ จะมีฟองปุดๆขึ้นมาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ผงยีสต์ของเราทำงานได้ดีมากๆนะคะ เพราะแป้งของเรานี่คือจะฟูเยอะมากๆค่ะ อันนี้ฟูขึ้นมาประมาณนี้คือแป้งยังไม่สุกดีนะคะ ปิดต่อไปอีกนิดนึงค่ะ นี่แป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ ฟูมากๆเลย ทีนี้เราก็โรยงาแล้วก็น้ำตาลที่เราผสมไว้นะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ ทีนี้เราก็เอามะพร้าวทึนทึกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นไส้ข้าวโพดหรือว่าถั่วแดงหรือว่าสังขยาอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะ เราก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ ค่อยๆพับลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตักพักไว้ก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำชิ้นที่สองนะคะ เราก็ทำความสะอาดเอาเศษออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ทาน้ำมันบางๆเหมือนเดิมค่ะ ขนมถังแตกสูตรนี้นะคะ คือเราทำไม่เยอะนะคะ จะได้ประมาณสามชิ้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะได้หลายๆชิ้นนะคะ ก็เพิ่มปริมาณเข้าไปนะคะ เราได้สามชิ้นประมาณนี้ค่ะ ขนมถังแตกของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ตัวแป้งของเรานี่คือจะฟูขึ้นมามากๆเลยค่ะ สูตรนี้หมักแค่สี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะ หมักข้ามคืนนะคะ แป้งของเราจะฟูมากกว่านี้ แล้วก็จะนุ่มมากกว่านี้ค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขนมถังแตก ไม่ยากอย่างที่คิดนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ